สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ เหรียญนะครับ พระสุทธิพงษ์คณาใสนะครับผม ชาวบ้านก็เรียกว่าหลวงพ่อหีตนะครับวัดเชิงคีรีนะครับ รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ นี่แต่หลวงพ่อหีตองค์นี้จะเป็นคนละองค์กับหลวงพ่อหีตอังกุโรนะครับผม แต่เหรียญรุ่นนี้ก็ได้รับการปลุกเสกโดยหลวงพ่อหีตอังกุโรนะครับเจ้าอาวาส วัดเชิงคีรีในสมัยนั้นนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อหีตครึ่งองค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันห้าแบบนี้นะครับจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ คราวนี้มาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อหีตนะครับ แกะพิมพ์ได้มีความคมชัดลึกมากเลยนะครับดูเม็ดตานะครับกลมคมชัดนะครับ นี่มีเส้นมีไรผมด้วยนะครับไรผมเป็นจุดจุดจุดนี่นะครับ นี่ค่อนข้างจะคลาสสิกเลยนะครับแกะพิมพ์นะครับ นี่จีวรห่มคลุมนะครับเส้นจีวรคมชัดลึกนะครับ นี่ สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ พื้นผิวนะครับเรียบตึงขอบตั้งฉากนะครับมาตรฐาน แท้นะครับ นี่ลายกระหนกด้านข้างก็มีความคมชัดนะครับ นี่ นี่นะครับพื้นผิวเรียบตึงนะครับ นี่ตัวอักษรด้านบนนะครับ เขียนว่าพระสุทธิพงศ์นะครับคณาใสนะครับ นี่ เป็นเหรียญทรงสีมานะครับมีกระหนกข้างนะครับ ขีดคมชัดนะครับกระหนกชัดเจนสวยงามนะครับ นี่ ตัวอักษรด้านล่างนะครับตัวอักษรค่อนข้างที่จะ ใหญ่โตดีนะครับคมชัดวัดเชิงคีรีนะครับ นี่อำเภอสวีเสสวีนะครับนี่ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันห้านะครับผม นี่ดูเส้นยันนะครับมีความคมชัดนะครับ นี่ ตกสอนยันก็ชัดเจนนะครับ นี่ห้าก็นะโมพุทธายะนะครับ นี่ตัวสามตัวด้านบนนะครับคมชัดนะครับ พื้นผิวเรียบตึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่รูเจาะนะครับ รูเจาะก็มีเนื้อเกินเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ คราวนี้มาดูด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็เป็นปั๊มนะครับพระปั๊ม มีทั้งรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ นี่ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ปั๊ม มีทั้งรอยปั๊มและรอยฉีกขาดนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกรุ่นเดียวของท่านนะครับแต่ไม่ทัน ท่านหลวงพ่อหีดปลุกเสกนะครับ ขอย้ำนะครับหลวงพ่อหีดเหรียญหลวงพ่อหีดนี้นะครับ เป็นคนละองค์กับหลวงพ่อหีดอังกุโรนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อหีดที่เป็นเจ้าวาดที่อยู่ก่อน หลวงพ่อหีดอังกุโรนะครับแต่ได้รับการปลุกเสกโดยหลวงพ่อหีดอังกุโรนะครับ นี่ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับยังไม่แพงนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับผมจะตอบกลับเฉพาะพระเครื่องที่ผมสนใจนะครับ นี่ไว้ชอบพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ